ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ วันนี้จะใช้ไพ่ข้อความสำรับนี้นะคะ ส่งต่อข้อความจากเขาถึงคุณนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ มาดูซิว่าพลังงานของคุณนะคะเป็นอย่างไรบ้าง 10 เหรียญ 8 ถ้วย อัศวินถือดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุดิน พลังงานของคนธาตุน้ำ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ ถ้าเราดูจากพลังงานของคุณเนี่ย ดูเหมือนว่านะคะ ในตอนนี้ตัวของคุณเอง มีความรู้สึกว่าการงานการเงินในช่วงนี้มันไม่ลงตัวเลยนะคะ เงินที่เคยได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ เงินที่เรียกว่าดูเหมือนมันจะได้ประมาณนี้นะคะ ในทุกๆเดือนน่ะ จู่ๆนะคะ มันก็ลดลง ลดลงในเดือนนี้ แล้วก็ลดลงเรียกว่าคุณไม่เคยคิดเลยว่าคุณจะได้น้อยขนาดนี้ในเดือนนี้นะคะ เพราะไพ่น่ะเขาออกมาคือเขาย้ำแล้วก็ชัดเจนมากๆเลยนะคะว่าเป็นความไม่มั่นคงทางด้านของการเงิน ซึ่งบางครั้งอาจจะมาจากครอบครัวนะคะ ธุรกิจครอบครัวมาจากธุรกิจของครอบครัวนะคะ คือดูแล้วเนี่ยมันมีสภาวะของการขาดทุนในบางสิ่งบางอย่างของธุรกิจนี้ แต่อย่าลืมว่าเป็นดวงรวมนะคะ ก็จะเป็นเฉพาะบางคนเท่านั้นที่ทำธุรกิจกับครอบครัว แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นนะคะ ก็ดูเหมือนกับว่าทำงานแล้วเงินที่ได้น่ะ มันได้ล่าช้ามากกว่าเดิม หรือมันอาจจะมีการแบ่งจ่ายนะคะ ไม่ได้ตรงงวด ไม่ได้ตรงวันที่มันควรจะได้นะ มันมีการเลื่อนออกไปนะคะ ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นสภาวะที่คุณเองก็ทำอะไรไม่ได้นะ เพราะว่าอัศวินถือดาบอะค่ะ ที่ออกมาตรงนี้เนี่ย เหมือนคุณอยากจะพูด เหมือนคุณอยากจะแย้งนะคะ เหมือนคุณอยากที่จะทำอะไรให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นไปเลย แต่ตัวของคุณเองก็จำเป็นจะต้องหยุดแล้วก็ไม่พูดนะคะ เรียกว่ารออย่างเดียวเท่านั้นจริงๆในพลังงานของคุณ ถ้าเป็นมุมมองความรักก็ดูเหมือนกับว่าช่วงนี้น่ะ ตัวของคุณนะคะก็รู้สึกว่าความรักมันไม่มั่นคงนะคะ อยากพูดอยากคุย อยากแก้ไข อยากเจรจานะคะ อยากปรับความเข้าใจกับคู่ของคุณน่ะ แต่ก็ดูเหมือนกับว่ามันมีช่องว่างระหว่างกันละกันนะ เลยทำให้นะคะในตอนนี้ในด้านความรักของคุณน่ะก็ดูห่างๆจากคู่ของคุณอยู่ นี่คือพลังงานที่ออกมาในฝั่งของคุณนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะในฝั่งของเขานะ ว่าพลังงานของเขานั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง สองถ้วย The Magician นะคะ แล้วก็ 9เหรียญ พลังงานของคนธาตุน้ำ พลังงานของคนเกิดวันพุธ พลังงานของ ธาตุดินนะคะ คือถ้าเราดูจากพลังงานของเขาแล้วเนี่ย เขาดูเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ เขาดูเป็นคนเก่ง ทำงานเก่ง หาเงินเก่งนะคะ รูปร่างหน้าตาดีนะ แล้วก็ค่อนข้างมีหน้าตาทางสังคมอ่ะ พอสมควรเลยนะคะ แต่ว่าในตอนนี้ดูเหมือนใจของเขาเองนะคะ มันก็มีความไม่สบายใจเหมือนกัน ต่อให้เขาจะทำงานเก่งหาเงินเก่ง แต่ก็ดูเหมือนกับว่ามีบางอย่างที่ตัวของเขาเองก็ควบคุมไม่ได้ มันอาจจะมาจากสภาวะแวดล้อมนะคะ หรือในตอนนี้เขารู้สึกถึงอาการเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะ กับสถานการณ์บางอย่างในชีวิต ตอนแรกเนี่ยมันดูเป็นความสุขของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานความรักกับคุณนะคะ หรือเรื่องของครอบครัว เรื่องของเพื่อนก็ได้ ดูแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้มันเคยเป็นความสุข มันเคยเป็นสิ่งที่เติมเต็ม มันเป็น passion ของเขาแหละ แต่ว่าในณเวลาเนี้ยค่ะ เขารู้สึกว่าทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิม แล้วตัวของเขาเองน่ะก็อยากที่จะอยู่นิ่งๆ อยากอยู่คนเดียว อารมณ์ประมาณนี้เลยนะ ไม่อยากที่จะสุงสิงกับใครนะคะ อยากเคลียร์พลังงานของตัวเองก่อนเนี่ย พลังงานของเขาออกมาในลักษณะแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นในด้านใดก็ตามนะคะ เพราะตัวของเขาเองนะคะ มีจิตใจที่กำลังเป็นกังวลนะคะ กับสถานการณ์ในชีวิตอะที่มันเกิดขึ้น แล้วเขาเองก็อยากที่จะละ อยากจะปล่อยวางนะคะ อยากจะให้เวลากับตัวเองอะ ก็เลยกลายเป็นสถานการณ์ที่เงียบแล้วก็นิ่ง ถ้าหากว่ามีประเด็นกับคุณนะคะ เหมือนจากฝั่งของคุณอะที่บีบอกไปว่าคุณอยากคุย คุณอยากเคลียร์ คุณอยากที่จะปรับความเข้าใจแต่ฝั่งของเขาเองนะคะ ก็ยังไม่อยากที่จะปรับความเข้าใจอะก็อาจจะเป็นสถานการณ์แบบนี้ก็ได้ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาน่ะห่างกันนะคะ มาดูในส่วนของคำตอบนะคะ ไพ่ข้อความค่ะ ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ การจากลาคงเป็นทางออกที่ดีที่สุด ไม่อยากให้คาดหวังมากเกินไป หลับตาคราใดเห็นแต่หน้าคุณนะ ของขวัญที่มีค่าคือได้เห็น หน้าที่มีรอยยิ้มของคุณค่ะ ขอบคุณที่คุณอดทนเพื่อเขานะคะ เขากลัวว่าจะเสียคุณไปจริงๆ ที่จริงแล้วใส่ใจนะ แต่ซ่อนอยู่ในท่าทีที่เฉยเมยของเขาค่ะ เราจะไปต่อกันอย่างไรดี เขาสับสนนะคะเนี่ย ขอบคุณที่ทำให้ฝันของเขาเป็นจริง ความอบอุ่นใจเขาได้จากแววตาที่ห่วงใยของคุณนะ คุยกับเขาบอกเขาในสิ่งที่คุณต้องการ ได้ยินเสียงหัวใจของเขาไหม มันกำลังบอกว่ารักคุณนะคะ จิตใจของเขาต้องการสัมผัสอันอบอุ่นของคุณค่ะ จะโกรธอีกนานไหม ง้อเหนื่อยแล้วนะคะ เขาอยากเป็นเพื่อนกับคุณนะ เขาคิดถึงอ้อมกอดอันอบอุ่นของคุณนะคะ คุณรู้ใจเขาที่สุดแล้วนะ ใจเย็นๆนะคะ ห่างกันแค่กายแต่ใจอยู่ใกล้คุณนะ จะดีแค่ไหนหากเราได้กอดกันแน่นๆสักครั้ง เขาไม่เคยลืมวันนั้นเลยนะคะ วันที่เราได้รักกัน วันที่เราเข้าใจกันนะคะ วันที่เราได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน เขาไม่เคยลืมเลยนะ เขาเป็นของคุณเสมอนะ เขาก็อยากให้มีปาฏิหาริย์ในความรักของเรานะคะ อยากให้คุณบอกว่ายังรักกันเหมือนเคย อีก2ใบนะ จิตใจของคุณงดงาม เขาสัมผัสได้ ใบสุดท้าย เขายังไม่มั่นใจ เขาสับสนจริงๆค่ะ หลายๆอย่างมันทำให้ตัวของเขาเองนะคะ มีความรู้สึกไม่มั่นใจนะคะ กับความคิดความรู้สึกของตัวเองที่เขามีให้กับคุณน่ะ แล้วบางทีนะคะ สิ่งที่เป็นประเด็นกันอาจจะมาจากการที่ขอสถานะในความสัมพันธ์ก็ได้ คุณน่ะต้องการความสัมพันธ์ที่ชัดเจนจริงจังนะคะ เพราะคุณคบกันมานานแล้ว คุยกันมานานแล้ว ดูใจกันมานานแล้ว แต่ตัวของเขาเองเป็นคนที่ยังต้องการอิสระ ยังต้องการไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นนะคะ บีก็เลยมองว่าสิ่งที่เป็นประเด็นกันแล้วทะเลาะกันเนี่ย ก็น่าจะมาจากการที่ยังไม่ให้สถานะนี่แหละนะ ขอสัก3ใบนะคะ ให้กับสถานการณ์ในอนาคตนะ ของความสัมพันธ์นะคะ ในคลิปนี้ 6 ใบก็ได้ 6 ใบนะคะ จะได้เท่ากับตรงนี้ สถานการณ์ความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ ถ้าสำหรับเป็นใบนี้นะ ดูเหมือนมีบางคนนะคะ มีสถานการณ์ของตัวเลือกทางเลือกเข้ามาจริงๆนะคะ ไม่ว่าตัวเลือกทางเลือกนั้นจะมาทางฝั่งของคุณหรือว่าฝั่งของเขาก็ตาม ดูเหมือนกับว่ามีกรณีนี้ด้วย แต่อย่าลืมว่าเป็นพลังงานรวม เพราะฉะนั้นแล้วตัวเลือกทางเลือกไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน เฉพาะบางคนเท่านั้น แต่ไพ่เขาออกมานะคะ บีก็ต้องพูดถึงนะ อนาคตความสัมพันธ์นะคะ จะยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่คุณทั้งสองคนจะยังจับมือไปด้วยกันค่ะนะ เราก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่าเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ถนอมใจกันมากขึ้น แม้ว่าสถานการณ์ในตอนนี้จะ พยายามเพียงแค่ฝ่ายเดียวก็ตาม แต่ในอนาคตอะค่ะ มันจะมีอะไรที่ดีขึ้นนะ โดยเฉพาะนะคะ ถ้าเข้าใจในความเป็นตัวตนและความต้องการในความรัก ของแต่ละฝั่ง คุณเข้าใจเขา เขาเข้าใจคุณว่าแต่ละคนน่ะต้องการอะไรกันแน่ในความสัมพันธ์ ถ้าคุณเข้าใจกันได้แบบนี้ ความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยค่ะ สามารถที่จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่โชคดีที่ได้มาเจอกัน เป็นความสัมพันธ์ที่จะผ่านอุปสรรคต่างๆนะคะ แล้วก้าวไปสู่ในจุดที่ ดีมากกว่าเดิมได้นะคะ นั่นคือการละทิ้งอะ บางทีก็ต้องทิ้งอดีตนะ ทิ้งอดีตเอาไว้ข้างหลังแล้วเดินไปในเส้นทางความรักนะคะ เส้นทางข้างหน้าอยู่กับปัจจุบันนะคะ ที่มีคุณและก็เขาในเวอร์ชั่นที่เข้าอกเข้าใจกันมากกว่าเดิม พอบีมองว่าความสัมพันธ์น่ะ มันดูไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่อะค่ะ เนี่ยแล้วบางทีอะสิ่งที่สามที่เข้ามากระทบอะค่ะ ก็อาจจะมาจากคนที่เขาบอกว่าคุณทั้งสองคนไม่เหมาะสมกันก็ได้นะคะ เพราะคุณทั้งสองคนบางทีอาจจะมีอายุที่แตกต่างจากกันนะคะ หรือว่าหน้าตาทางสังคมหน้าที่การงานที่แตกต่างกัน จนบางครั้งเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ หรือว่าเราสองคนไม่เหมาะกันจริงๆ เราอาจจำเป็นต้องปล่อยกันไปหรือเปล่า ก็มีความคิดแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ แต่พี่ไพ่ก็บอกเลยว่า สถานการณ์อะไรก็ตามอะค่ะ ที่ในตอนนี้น่ะควบคุมไม่ได้นะคะ ให้ปล่อยมันไปก่อน แล้วอนาคตอะค่ะ ระหว่างคุณกับเขาน่ะ เมื่อนะคะใจของคุณทั้งสองคนยังคงมีความมั่นคง และพร้อมนะคะที่จะปรับอะไรหลายๆอย่างเข้าหากันนะคะ สถานการณ์ต่างๆ ระหว่างคุณกับเขามันก็จะคลี่คลายได้จริงๆ เพราะว่า ถ้าเราอิงจากข้อความที่ออกมาทั้งหมดอะเขาก็กำลังสับสน ใจหนึ่งก็รัก อีกใจหนึ่งก็ยังปฏิเสธอยู่นะคะ ใจหนึ่งก็อยากที่จะมั่นคง อยากมีคุณอยู่ข้างๆ แต่ว่าอีกใจหนึ่งก็ยังรู้สึกไม่มั่นใจ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะพลังงานก็เลยออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ กำลังสับสนแล้วก็ลังเลใจจริงๆ มาดูพี่นางฟ้าค่ะ To love คุณรักเขามีความเป็นรักแท้ของกันและกันอยู่นะคะ การให้อภัยแล้วก็การเรียนรู้สำคัญมากๆสำหรับความสัมพันธ์นี้ค่ะ เร็วๆนี้นะคะ จะมีบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะ การงานแล้วก็การเงินนะคะ ค่อนข้างมีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์นี้จริงๆ ความรักที่โรแมนติกค่ะ จะเกิดขึ้นนะคะ ในเส้นทางความรักของคุณ แล้วความรักนี้นะก็สามารถที่จะกลายเป็นความรักที่มั่นคงนะคะ กลายเป็นคู่ของกันและกันได้จริงๆในอนาคตนะ แต่ว่าในตอนนี้ค่ะ ต้องเคลียร์พลังงานลบๆนะคะ เคลียร์พลังงานที่ไม่ดีออกไปให้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งนั้นค่ะ สนใจแค่ปัจจุบันนะคะ ที่คุณรักเขามีกันและกันในชีวิตก็พอนะคะ มาดูวันที่วันเกิดนะคะ แล้วก็ราศีนะ ราศีเมษนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 1 คนที่เกิดวันที่ 13 ราศีกันนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 6 ราศีกุม หรือคนที่เกิดวันที่ 11 คนที่เกิดวันที่ 15 ค่ะ โอเค ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ เกือบลืมเลย ก็มีเลข 53 95 16 เลข 2 เลข 6 แล้วก็ 49 นะคะ 86 34 และ 42 ค่ะ โอเคค่ะ ครบเรียบร้อย เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ